ซึ่งโครงการของเราก็ การเป็นพื้นที่ให้กับ การสร้างชาวศิวิไล BARAMI พอมาพูดถึงตรงนี้นี่เราจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นเลยล่ะเพราะว่า พวกเราในแต่ละท่านก็ได้ไปเห็นในแต่ละที่มา แล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาในพื้นที่ของเราเนี่ยสิ่งที่เรามี พร้อมที่จะให้อยู่แล้วจ้ะ ตอนเนี้ย BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณผู้สดจันทโรก็สร้างผู้ที่ ต้องมา ตอนนี้กำลังทำอยู่ตลอดเวลาเลย สร้างผู้ที่จะต้องมา แล้วเป็นโอกาสดีก็คือผู้ที่เขา ไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นต้นน่ะ เขาก็ ปรากฏตัวว่าเขาไม่ได้เป็นต้น เป็นผู้นำ ของ BARAMI ต้นผู้นำ BARAMI ก็จะปรากฏขึ้นมาจะ มาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์ นี้ เรามาดู ผู้ที่มีคุณสมบัติของการเป็นต้นเป็นผู้นำ BARAMI ว่า มีที่ไหน ว่าจะ ไปตามมาจากที่ไหน ก็ต้องตามมาจาก ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณพุทธจันทสโรนั่นเอง แล้วก็จะเป็นการตามที่สมบูรณ์ ถูกต้องตามความเป็นจริงนะ ที่บอกว่าเมื่อวานอดอาหารวันนี้ ทำได้หรือเปล่าล่ะ ก็ยังไงก็ต้องให้ทานอาหารให้อาหารที่เป็นพืชให้สมบูรณ์ก่อนเลยจ้ะ การอดก็ง่าย ขึ้นละ ทำไม่ยาก ก็ทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละจ้ะ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตอนที่ ท่าน รวบรวม ผู้ที่เป็นต้น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก็มี ผู้ที่เขา เขามี รูปแบบที่เป็นเรื่องของกิเลสนะ ก็คือพวกที่เขาเป็นก็คือไสยศาสตร์ไสยเวทนั่นแหละจ้ะ ซึ่งเรื่องนี้ฮะ ก็มีในสมัยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราด้วยนะจ๊ะ ในสมัยพระเดชพระคุณสดจันทโรก็มี เป็นเรื่องให้เราได้รู้เลย ที่ตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า เขาสามารถที่จะทำให้น้ำเนี่ยท่วมได้เลย ท่วมทั้ง สภาได้เลยอ่ะ ก็คือท่วมสภาหมดเลย เขาจะทำอย่างนั้นเลย อันนี้ก็คือกิเลสนั่นแหละจ้ะเขาทำ เขามีคุณภาพขนาดนี้เลย แล้วสังเกตไหมครับเขาก็ทำมาตลอดเลยนะตอนเนี้ย น้ำก็ท่วมท่วมมาเรื่อยเลย ซึ่งเรื่องนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้บอกไปแล้วนะ ว่า สิ่งที่เขาต้องการทำก็คือเขาจะทำให้ท่วมให้หมดเลย ในสิ่งที่เรา ทำให้เป็นพื้นที่ของ BARAMI แล้วหลวงพ่อท่านก็เลยลงรายละเอียดว่าการเกิดของน้ำท่วม ก็เกิดจากการผิดศีลห้าโดยศีลห้านั้นก็ เป็นศีลที่เน้นๆขึ้นมาก็เป็นต้นว่าศีลข้อ3ศีลข้อ5ที่เกิดน้ำที่ท่วมขึ้นมา ที่เด่นๆของศีลที่ไม่ได้อยู่ใน ปกติของศีลข้อ3ศีลข้อ5ซึ่ง กิเลส ที่ทำให้ไม่ได้อยู่ในศีลห้าเนี่ย เขาก็ รวม กิเลสไม่ให้มีศีลห้าข้อแล้วก็สามารถทำให้เกิด เป็นวิกฤต ที่เป็นแผนผังสำเร็จในระของกิเลสประภวปอ ทำให้ เป็นภัยพิบัติ ในทุกรูปแบบได้ทั้งนั้นเลยนะ จะเป็นการผิดศีลข้อไหนก็ตาม ก็หมายถึงว่ามีกิเลสอยู่ จึงบังคับให้ ผิดศีลในแต่ละข้อได้ และกิเลสก็สามารถทำให้เกิดภัย จากกิเลสได้ทุกรูปแบบการเกิดภัยพิบัติในแต่ละอย่าง ก็ไม่ใช่ว่า จะต้องเกิดจาก การผิดศีล ที่พิเศษในแต่ละข้อโดยกิเลสเขาก็ กำกับบังคับให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสเขาจะทำยังไงก็ได้เมื่อมีกิเลส โดย เราก็สังเกตได้จาก การไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ศีลสมาธิ หมายถึง การเดินทางของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโร ไปตามร่างกายมนุษย์สิ่งของ ทำให้ร่างกายมนุษย์สิ่งของเป็นพื้นที่ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโรรวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทร์ การเดินทางของกิเลส ไปตามร่างกายมนุษย์สิ่งของ ทำให้ร่างกายมนุษย์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวงให้ รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยกิเลส นี่เป็นความหมายของการไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ดังนั้น เมื่อ ไม่ได้รับรู้ ถึง BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโรที่อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโร จึงทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนั้น ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ร่างกายถูกกิเลสบังคับหลอกลวงให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับกิเลส วันนี้ ก็มีคนที่เขาทำอาหารเจเขาก็ทำปลาร้าบองมั้ง โดยเขาเอา นักตกกักตัวเหลืองของเราเนี่ยคือเปรี้ยว ให้สามีเขาอ่ะ สามีเขาก็จะเก็บดอกอันแล้วก็ตากเก็บไว้ ให้พวกเรา ได้เอาไปใช้ดอกอัญชันนี่อร่อยเลยจ้ะ คำว่าอร่อยก็คือ เราดอกอัญชันเนี่ยมาต้ม แล้วก็ปรุงรสให้เขาหวาน แล้วเวลาเราจะเอามาทานแล้วก็ ให้เขาเย็นแล้วก็บีบมะนาว หรือถ้าอยากให้เขาแบบมี บรรยากาศ ของโซดาเขาก็ใส่โซดา อร่อยจ้ะ เป็น น้ำอัญชัน มะนาวมีประโยชน์มากๆเลยล่ะ ส่วนเราก็ได้ทานดอกอัญชัน ได้ฉันดอกอัญชันในแต่ละวัน เราก็เอาและตกกากเหลืองที่เราใส่ข้าว เจ้านี่แหละซึ่งเราบ่มไว้ ทีละนิดทีละหน่อยครับ ไม่ได้เป็น กิจลักษณะเรารู้สึก จะมี ลำละเอียดใส่เข้าไปด้วยล่ะ ลำละเอียดมันทำให้เปรี้ยวได้นะแต่ก็ยังไม่เปรี้ยวมากนิดๆที่ยังไม่เปรี้ยวมากเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมากนะถ้าเราอยากให้เขาเปรี้ยวเราก็ต้องใส่น้ำแต่สิ่งที่เกิดคือเขาจะเหลว เขาจะย่อยเละไง แต่เราเองเรา ต้องการทำ ประโยชน์ ในรูปแบบที่เขาไม่ต้องเละมาก แต่ของที่เราให้เนี่ยก็พอดีพอดีนะไม่เหลวมากไม่ เละมาก แล้วก็มีความเปรี้ยวอยู่ เขาก็เอาไปทำเป็นปลาร้าบอง ตะไคร้หรือเปล่าไม่รู้ แล้วปลูก นี่ แล้วเรารู้สึกได้ว่าที่เขา เอามาทำเป็นปลาร้าบอง รสชาติก็เป็นแบบปลาแล้วล่ะก็มีความอร่อยด้วยไม่คาวถ้าเป็น พวกปลาร้า อันนั้นจะคาว เราก็เลยรู้ว่า อาหาร ที่อร่อยเราสามารถทำขึ้นมาได้ไม่ยาก โดย ต้องมี BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณให้เกิดขึ้นจ้ะ ก็โดย การ ปรับปรุงพัฒนา ตัวของเราที่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านนำให้เราเป็นชาวศิษย์เพื่อเป็นพื้นที่ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สร้างที่จะเป็นทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณสดจันทสโร สิ่งที่กิเลสเขา หลอกลวงต้มตุ๋นน่ะ ก็แบบที่เราคุยกันเมื่อกลางวันหรือคุยกันมาเรื่อยๆแหละ ที่บอกให้แตกแยกอ่ะ กิเลสทำให้แตกแยกเลย ดังนั้นที่เขาบอกว่าเขากำลังรวมกัน แล้วก็ รู้เรื่อง คุ้นเคยกัน เขากำลังรวมกันเพื่อการแตกแยกจ้ะ ไม่ได้สมัครสมานสามัคคีได้เลยนะ ไม่มีฮะ แตกแยก ส่วนการที่เราเองเนี่ย เราไปทำหน้าที่เพื่อให้เป็นพื้นที่ของ BARAMI เนี่ย เราทำให้ไม่แตกแยก เราไม่ได้แตกแยกเลย เรานำให้ตัวเราให้กับ ผู้อื่น ทั้งหมด ให้เป็นพื้นที่ของ BARAMI อย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นผู้ที่ทำให้แตกแยก แล้วเราก็สังเกตนะว่าผู้ที่เขาทำให้แตกแยก เขาถูกกิเลสบังคับมาให้ทำแบบนั้น ให้รวบรวมกิเลส แล้วกิเลสก็ทำให้แตกแยก เนี่ยฮะจะเป็นอย่างเงี้ยจากกรณีที่เราได้ศึกษากันในแต่ละวันเนี่ย เขาเข้าใจว่า ชีวิต ประสบความสำเร็จต้องทำแบบนั้นแบบนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องรวบรวม BARAMI แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะรวบรวม BARAMI ยังไงด้วย ก็เป็นดังเหตุการณ์ที่เราเจอล่ะว่าเขารวบรวม BARAMI กันอย่างนี้หรือเราตั้งคำถามไว้ เพราะเรารู้ว่าไม่ใช่อย่างนี้นะก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเราจะได้ คัดสรร ผู้ที่เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็นผู้นำ BARAMI จะ ทำหน้าที่ ของการเป็นพื้นที่ให้ BARAMI ให้กับ ตัวเราเองให้กับ ให้กับท่านทั้งหลาย ให้กับ ทุกท่อทาน ดีแล้วล่ะจ้ะ เรา มีความพร้อมอยู่ตลอดทุกวันอยู่แล้วนะ ทำหน้าที่ของการเป็นพื้นที่ของ
เจ้าค่ะ
BARAMI ได้ตลอดทุก เวลาเลยทุกวันเลยจ้ะ วันนี้ แล้วก็แต่ละวัน เมื่อเรานอน เราซ่อมสร้าง ให้รับรู้ว่า BARAMI 30 ทัศ เสด็จคุณหลวงปู่สดจันทโสโรที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมผสมเริ่มแรกตามBARAMI 30 ทัศเสด็จเพื่อทำให้ ร่างกายของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศเสด็จพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโรเป็นพื้นที่ ให้กับBARAMI 30 ทัศเสด็จพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโรได้สร้างที่สุด ถึงBARAMI 30 ทัศเสด็จพระคุณหลวงปู่สดจันทโสโรให้ได้อย่างนี้ตลอดทุกท่านเลยจ้า